เหลืออีกประมาณสัก 2 เดือนเท่านั้นเองนะคะ โจไบเดนก็จะอำลาตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลา 2 เดือนนี้เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาจะทิ้งทวนอะไรบางอย่าง ซึ่งไอ้ช่วงเวลา 2 เดือนนี้ก็ไม่แน่นะว่าการทิ้งทวนของเขาเนี่ยมันอาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นก็ได้ เพราะ นโยบายหลักๆสำคัญของทั้ง ริพับลิกันกับเดโมแครตของทั้งโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์มันแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงอะยกตัวอย่างนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสงคราม ในยุคของโจไบเดนเนี่ยใช่ไหมก็จะเห็นข่าวว่าอเมริกาไปสนับสนุน อย่างเนี่ยสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยอเมริกาก็ไปหนุนหลังยูเครนนู่นนี่นั่นโน่นเนี่ยมันก็ทำให้สงครามมันยืดเยื้อแต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์เขามีความเห็นที่แตกต่างกันมากเขาบอกถ้าเขาได้เข้ามาเป็นประธานาธิบดีเขาจะหยุดสงครามเหล่านี้ทันทีเพราะว่าเขามองว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับเรื่องของสงครามจึงต้องพยายามจะหาวิธีการในการที่จะหยุดมันให้ได้เพราะฉะนั้นเมื่อความเห็นมันแตกต่างกันเป็นสองขั้วสองข้างแบบนี้เนี่ยก่อนที่ โจไบเดนจะพ้นจากตำแหน่งไปมันก็มีรายงานข่าวมาซึ่งก็เป็นรายงานข่าวซึ่งทำให้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆจู่ๆไบเดนถึงตัดสินใจเรื่องใหญ่ขนาดนี้เรื่องใหญ่ที่ว่าก็คือว่า เป็นการรายงานโดยอ้างอิงจากเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลสหรัฐนะคะให้ข่าวแล้วก็เป็นการรายงานของสำนักข่าวใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นรอยเตอร์หรือว่า CNN ก็รายงานว่าโจไบเดนซึ่งปัจจุบันยังคงเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอยู่นะคะ ยังมีเวลาอีก2เดือนเนี่ยตัดสินใจอนุมัติให้ยูเครนใช้ระบบขีปนาวุธยุทธวิธีของกองทัพบกหรือว่า Army Tactical Missile System หรือว่าเรียกสั้นๆว่า ATACMS นะคะซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธพิสัยไกลที่ผลิตโดยสหรัฐในการโจมตีดินแดนของรัสเซีย คือมันน่าตกใจตรงไหนน่าตกใจแล้วก็น่าสงสัยตรงที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เซเลนสกี้พยายามจะขออเมริกามาตลอดขอเรื่องนี้มาตลอดแต่ว่าอเมริกาก็แบบบ่ายเบี่ยง ไม่รู้ไม่คุย แต่พอใกล้จะหมดวาระของตัวเองอยู่ดีๆจู่ๆไบเดนก็อนุญาตบอกโอเค เอาเลย <laughs> ประมาณนี้นะเอาเลยเซเลนสกี้ อยากจะใช้ ATACMS ในการโจมตีในดินแดนของรัสเซียก็เชิญเลยเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้สร้างความกังวลแล้วก็ความสงสัยของหลายฝ่ายเพราะว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งสำคัญของรัฐบาลสหรัฐค่ะท่ามกลางสถานการณ์การสู้รบในรัสเซียกับยูเครนที่มันยังคงตึงเครียดอยู่ขณะที่ไบเดนเองก็เหลือเวลาในการดำรงตำแหน่งเพียงแค่2เดือนเท่านั้นเองก่อนที่จะส่งมอบภารกิจของผู้นำของประเทศต่อให้กับโดนัลด์ทรัมป์ต่อไปในเดือนมกราคมปีหน้าเนี่ยนะคะมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆไบเดนถึงตัดสินใจเรื่องใหญ่ขนาดนี้ใหญ่แค่ไหนเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นตัวพลิกเกม เปลี่ยนสถานการณ์แล้วก็ทำให้ เป็นการยกระดับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนแล้วก็เป็นการดึงให้สหรัฐกับชาติตะวันตกเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมกับสงครามแล้วก็วิเคราะห์กันไปไกลเลยนะคะว่าไม่แน่คือถ้ามันบานปลายไปมากๆเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวจุดชนวนของสงครามโลกครั้งที่3เลยก็ว่าได้นี่เขาวิเคราะห์กันไปขนาดนั้นเลยเนี่ยนะคะ การตัดสินใจของไบเดนที่อนุญาตให้ยูเครนใช้ ATACMS ของสหรัฐในการโจมตีรัสเซียในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่หลายฝ่ายกังวลว่ารัฐบาลของทรัมป์ซึ่งเรียกว่าทรัมป์ 2.0 ก็คือการกลับมาเป็นครั้งที่2ของเขาเนี่ยนะคะจะระงับการสนับสนุนยูเครนแล้วก็บีบบังคับให้สงครามนั้นยุติลงให้ได้ด้วยการที่พยายามจะบีบให้ยูเครนเนี่ยยอมรับเงื่อนไขเจรจาในการเสียดินแดนให้กับทางรัสเซียเนี่ยนะคะ โดยความเคลื่อนไหวของไบเดนในครั้งนี้เนี่ยมองว่าเป็นการใช้อำนาจในช่วงโค้งสุดท้าย เป็นการใช้อำนาจช่วงโค้งสุดท้ายของไบเดนแต่มันก็สุ่มเสี่ยงที่จะขยายความขัดแย้งเป็นเดิมพันครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะคะขณะที่ทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์เองยังไม่ได้มีท่าทีอะไรต่อการตัดสินใจในครั้งนี้ของไบเดนนะคะแต่ว่าลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ ทวีตข้อความบน X นะคะแสดงถึงความไม่พอใจค่ะว่ากลุ่มอุตสาหกรรมทางการทหารดูเหมือนว่าจะต้องการทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3ก่อนที่พ่อของผมจะมีโอกาสสร้างสันติภาพและช่วยชีวิตคนพวกคนโง่ คือเขาบอกว่าเหมือนเขาก็ตีความได้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้เหมือนกับเป็นการทิ้งทวนเพื่อที่จะให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆได้ประโยชน์จากสงครามซึ่งทฤษฎีนี้ก็เป็นทฤษฎีที่คนก็วิเคราะห์กันไปก่อนหน้านี้เหมือนกันว่าการที่อเมริกาพยายามจะเข้าไปเกี่ยวข้องสอดแทรกกับสงครามในหลายๆภูมิภาคเนี่ยเพราะเขาได้ประโยชน์จากเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ นี่หรือเปล่าเนี่ยนะคะขณะที่ริชาร์ด เกรเนลที่ปรึกษาด้านนโยบายต่างประเทศของทรัมป์ก็ทวีตเหมือนกันถึงการตัดสินใจของไบเดนว่านี่เป็นการยกระดับสงครามก่อนที่จะพ้นจากตำแหน่งส่วนเจดี แวนส์นะคะซึ่งเป็นคู่หู รองประธานาธิบดีของทรัมป์ก็บอกว่าสหรัฐไม่ควรสนับสนุนการช่วยเหลือทางทหารใดๆแก่ยูเครนอีกค่ะขณะที่รัฐบาลของรัสเซียก็ออกแถลงการณ์นะคะบอกว่า หากขีปนาวุธที่สหรัฐจัดหามาให้ถูกยิงเข้าไปในพื้นที่ของรัสเซีย รัสเซียจะมองว่าการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้มาจากยูเครนแล้วค่ะแต่รัสเซียจะมองว่าการประกาศสงครามครั้งนี้และก็ขีปนาวุธนี้เนี่ยถูกส่งมาจากสหรัฐเองแล้วก็บอกว่ารัสเซียและปูตินแสดงจุดยืนที่ชัดเจนและการตัดสินใจของสหรัฐบ่งชี้ถึงการเข้าไปมีส่วนร่วมของวอชิงตันก็คือส่วนร่วมของอเมริกาในระดับการยกระดับของความขัดแย้ง คือตอนนี้ถ้าหากว่ามันเกิดการยิงขีปนาวุธขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันมีอย่างที่หลายคนกังวลว่ามันจะมีแนวโน้มที่จะยกระดับความรุนแรงเพราะมันจะไม่ใช่แค่รัสเซียยูเครนแล้วค่ะแต่มันจะกลายเป็นรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาขณะที่ แถลงการก็ยังบอกว่าเป็นที่ชัดเจนว่ารัฐบาลไบเดนที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่ง ตั้งใจที่จะดำเนินมาตรการเพื่อราดน้ำมันบนกองไฟ และกระตุ้นให้เกิดความตึงเครียดของความขัดแย้งนี้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ขณะที่วลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียยังไม่ได้มีท่าทีใดๆต่อเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเขาเคยประกาศว่าหากสหรัฐยกเลิกข้อห้ามในการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีรัสเซียก็จะถือว่านี่คือการมีส่วนร่วมโดยตรงของนาโตในการทำสงครามในครั้งนี้ คืออย่างที่บอกว่านี่จะไม่ใช่แค่สงครามระดับประเทศแล้วค่ะ แต่มันจะเป็นระดับแบบยิ่งใหญ่มากกว่านั้น แล้วก็เหมือนที่หลายคนกังวลว่ามันอาจจะลุกลามบานปลายเป็นสงครามโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ทีนี้มาทำความรู้จัก ATACMS กันหน่อยนะคะ ขีปนาวุธ ATACMS ที่ผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin เป็นระบบขีปนาวุธที่มีความซับซ้อนใช้เวลาในการผลิตค่อนข้างนาน แล้วก็มีหลายเวอร์ชันค่ะ ทั้งแบบพิสัยกลาง พิสัยไกล สามารถโจมตีได้ระยะไกลถึง 306 กิโลเมตรนะคะ และสามารถจะเพิ่มความได้เปรียบ หากยูเครนใช้ขีปนาวุธอันนี้ยิงเข้าไปในพื้นที่ของรัสเซียได้จริงๆเนี่ยถือว่าจะเป็นการตอบโต้รัสเซียของยูเครนที่ได้เปรียบเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อเทียบกับอาวุธโจมตีระยะไกลอื่นๆนะคะ โดยสหรัฐได้มีการจัดส่ง ATACMS แบบพิสัยกลางแก่ยูเครนตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้ว ส่วนแบบพิสัยไกลนั้นรัฐบาลของไบเดนอนุมัติให้จัดส่งแก่ยูเครนอย่างลับๆค่ะ ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ก่อนจะเริ่มส่งมอบเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยมีข้อจำกัดว่าจะใช้ได้เฉพาะภายในดินแดนของยูเครนเท่านั้น แต่ล่าสุดนี่ไงที่เรารายงานว่าล่าสุดเนี่ยอเมริกาโดยไบเดนก็บอกว่า อนุมัติให้ยูเครนใช้ในการโจมตีข้ามไปยังดินแดนของรัสเซียได้นะคะ ซึ่งตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เซเลนสกี้พยายามจะเรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐยกเลิกการใช้ ATACMS เพื่อให้กองทัพยูเครนโจมตีรัสเซียได้ เซเลนสกี้พยายามจะขอมาตลอด แต่ว่ารัฐบาลสหรัฐไม่เคยตอบรับในเรื่องนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เวลาในการพิจารณามาตลอด เพราะว่ามีข้อกังวลหลายข้อในตอนนั้นนะ มีข้อกังวลหลายข้อไม่ว่าจะเป็นในแง่ของปริมาณระบบขีปนาวุธของกองทัพสหรัฐที่มันจะลดลงถ้าว่ามีการใช้ ซึ่งมันก็จะกระทบกับการพร้อมรบของกองทัพสหรัฐ ตลอดจนข้อกังวลว่าถ้าหากว่าไปใช้มันจะยกระดับสงครามหรือเปล่าเนี่ยนะคะ แต่ว่านี่ไงพอกำลังจะใกล้หมดวาระเนี่ยไบเดนก็ ตัดสินใจอนุมัติเลยใช้เลยจ้ะตามสบายเอาที่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย โดยสาเหตุที่ไบเดนตัดสินใจอนุมัติให้ยูเครนใช้ ATACMS ในดินแดนของรัสเซีย ถูกมองว่าเป็นการตัดสินใจที่เร่งด่วนค่ะ หลังจากที่กองทัพของรัสเซียเริ่มส่งทหารเกือบ 50,000 นายไปยังภูมิภาคคุสทางตอนใต้ ซึ่งเป็นจุดที่ยูเครนส่งทหารข้ามชายแดนบุกยึดไว้ได้ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และภูมิภาคนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะคะที่ยูเครนจะสามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือต่อรองได้ซึ่งสหรัฐไม่ต้องการให้รัสเซียยึดคืนพื้นที่นี้ค่ะและก็แท็กคัมจะมีบทบาทสำคัญในการปกป้องกันการบุกรุกของกองทัพรัสเซียด้วยแล้วก็มีข่าวว่าทหารของเกาหลีเหนืออีกหมื่นรายอีกหมื่นนายนะขออภัยทหารเกาหลีเหนืออีกหมื่นนายก็ถูกส่งไปยังพื้นที่นี้เพื่อที่จะช่วยรัสเซียในการรบในพื้นที่นี้ด้วยค่ะก็นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะแต่ว่าก็มีการวิเคราะห์ว่าถึงแม้ว่าจะมีการใช้อาวุธนี้ในช่วงเวลาแบบนี้มันก็อาจจะไม่สามารถจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีการวิเคราะห์กันไปในหลากหลายแง่มุมแง่มุมนึงก็บอกว่าไม่น่าจะมีอะไรแต่อีกแง่มุมหนึ่งก็วิเคราะห์ว่ามันอาจจะลุกลามบานปลายต่อไปก็ได้เนี่ยนะคะ